ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หลังหวยออกนะครับ ก็เป็นที่ น่ายินดีร่วมด้วยกับคนที่โชคดีนะครับที่ได้ถูกหวยไปนะครับ ก็ จะมีการวิเคราะห์นะครับ มีการวิเคราะห์นะว่าทำไม หวยมันถึงออก ห้าเจ็ด ทั้งบนทั้งล่างให้ฟังนะครับ แต่ก็จะต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องหวยของผมเนี่ยนะครับที่ เชิญสมาชิกที่แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ ให้เชิญเข้าห้องหวยเนี่ยนะครับ ก็ happy กันนะแทบทุกคนนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่ผมให้ทุกเช้าตอน เก้าโมงเช้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ตัวเลขที่คำว่ารูดนะครับ สองหรือสามตัวเนี่ยนะครับ ก็มาเล่นได้ทุกวันนะเล่นได้ทั้งวันนะครับหวยมี สามสิบ กว่าชนิด แต่คนไทยชอบเล่นอยู่แค่ สองสาม อย่างก็คือหวยลาวนะหวยฮานอยนะครับ แล้วก็หวยไทยนะครับ หุ้นไทยอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะแต่จะเล่นห่างเสงด้วยก็ได้นะ ก็มีไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตัวเลขที่ให้ไปนะมันเป็นดาวเด่นของวันนั้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับ นะบางคนก็สงสัยว่ามันมีหลักร้อยหลักสิบนะก็เอามาผสมกันได้ครับ ถ้าหากว่าคุณชอบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่บอกว่าเราอะนะแทงแค่สิบบาทนะครับ นะแล้วเราก็แทงแค่รูดตัวเดียววิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับ ข้างบนจ่ายสามเท่าข้างล่างจ่ายสี่เท่าเศษไม่คิดนะครับเพราะเขาให้ข้างบน สามจุดสอง ข้างล่าง สี่จุดสอง นะเราเอาแค่ข้างบนจ่ายสามเท่าข้างล่างจ่ายสี่เท่าคุณแทงสามตัวเลยก็ได้ อย่างเช่นผมให้ไว้ เลขสองเลขแปดนะแล้วก็เลขศูนย์อย่างเงี้ยนะคุณแทงสอง ก็ได้แปดก็ได้ศูนย์ก็ได้หรือแทงทั้งสามตัวเลยเนี่ยนะนะตัวละสิบบาทแทงข้างบนด้วยแทงข้างล่างด้วยนะครับ บางคนเข้าทีเดียวสามตัวเลยนะครับก็ได้ไปเลยทั้งหมดเก้าเท่านะ ก็เห็นหลายคนดีใจนะครับบอกต่อๆกันไปว่า นะตัวเลขในห้องหวยที่ผมให้ทุกเช้าเนี่ยเข้าทั้งวันแล้วก็ได้ค่ากับข้าวทุกวันนะครับก็ถือว่า work พอสมควร ก็อย่างที่ผมพูดนะครับว่าคนรวยเล่นหุ้นคนจนเล่นหวยนะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งนะที่ทำให้เรานะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับไม่ต้องไปนั่ง ซื้ออุปกรณ์มาทำก๋วยเตี๋ยวขับรถไปขายของนะเสียค่าน้ำมันเสียค่าที่นะจะต้องเช่าที่อะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะครับเราเล่นอยู่บ้านได้ ได้เสียกันทุกวัน <laughs> นะครับอ่าตอนนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับนะก็คือผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมมันออกห้าเจ็ดทั้งๆที่ผมตอนนั้นก็ชอบเลขที่ผมพูดไปอะนะ ว่าเลขมันน่ะเกาะกันแน่นอยู่หลายตัวเลยนะน่าสนใจมากเลยแต่ว่ามันทำไมเข้าห้าเจ็ดก็คือหลังจากที่หวยออกแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอามาวิเคราะห์ดูนะครับก็คือ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยมันออกเลทไปวันหนึ่งพอมันออกเลทไปวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เลยจะเพี้ยนไปนิดหนึ่งนะครับ หวยข้างบนออกศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ดข้างล่างออกห้า เจ็ดนะครับ มีห้ามีเจ็ดนะ แต่ว่าข้างบนสามตัวมีเก้าแทรกเข้ามาก็เพราะว่า เก้าคือเกตเกตมันเวลาที่ขับเข้านวางแล้วมันอยู่ในแกนราศีเนี่ยมันก็เลยมีบทบาทนะครับเพราะมันเพิ่งยกเข้ามานะ นั้นข้อหนึ่งเนี่ยนะครับหวยออกวันพฤหัส ที่มันมีเลขห้า เพราะว่าหวยออกวันพฤหัสก็คือเลขห้าแล้วห้าในนวางเอ่ยราศีจักรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันเป็นเกษตรมันมีความ เข้มแข็งเมื่อดาวมันมีความเข้มแข็งเบอร์ห้ามันเลยมีบทบาทนะครับ แล้วลัคนาเวลาหวยออกมันอยู่ราศีมิถุนสี่เป็นตนุลักษ์สี่มันกอดห้าแน่นเลยที่ผมพูดว่ามีสี่มีห้า มันกอดกันก็เพราะว่า สี่นะครับมันเป็นตนุลักษ์มันชี้เป้าไปที่ห้า ห้าเป็นเกษตรห้าเป็นวันหวยออกแล้วเลยมีห้าหนึ่งตัวมาแล้วนี่คือข้อวิจารณ์นะครับ ข้อที่สอง นะในการคำนวณแบบลัควรสังสะทั้งใหม่ทั้งเก่า สี่มันกอดห้าอยู่แล้วเท่าที่เรารู้ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการคำนวณแบบลัควรสังสะทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ยนะครับ มันชี้เป้าไปที่ห้าและห้ามันเป็นราชาโชคอยู่ในแกนราศีทั้งคู่ก็ถือว่าห้า ถูก confirm สามครั้งนะครับว่าห้ามีบทบาทสูงนะครับ แล้วเจ็ดมาได้ยังไงในเมื่อเจ็ดในนวางจักรถูกขับเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปอยู่ราศีกรกฎเป็นประ แต่อย่าลืมนะครับว่ากฎของผมก็คือ จันทร์มันจะชี้เป้าจันทร์ไปอยู่กับดาวอะไรดาวนั้นจะมาอันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งให้เป็นข้อสังเกตก็คือ จันทร์มันอยู่กับเจ็ดนะสองมันอยู่กับเจ็ดทั้งทั้งที่เจ็ดไม่มีกำลังแต่ว่าเมื่อจันทร์มันอยู่กับเจ็ด จันทร์มันก็เลยทำให้เจ็ดนั้นมีบทบาทขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน แล้วมันก็ไปตรงกับข้อสาม เลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองที่มีเลขสี่เลขเจ็ดเลขหนึ่งแต่สี่ไม่มาหนึ่งไม่มาเพราะสี่ไม่มีกำลังหนึ่งไม่มีกำลัง เจ็ดมันเลยเข้ากฎของข้อสามในเก้าขั้นตอนที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่ผมมีเก้าขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราจะวิจารณ์ของวันที่หนึ่งมีนาด้วยนะครับวันนี้เราพูดย้อนหลังให้ฟังว่า เราอย่าคิดลึกอย่า <laughs> อย่าคิดลึกนะครับมันมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็ตรงกับที่ผมอ่าก็คือศึกษามานะครับแล้วก็เก็บสถิติมาเรื่อยๆนะครับว่าจันทร์จะเป็นตัวชี้เป้าตนุลักษณ์ ของลัคนาเวลาหวยออกเป็นตัวชี้เป้าอาทิตย์จะเป็นตัวชี้เป้านะครับดังนั้นแล้วพออาทิตย์ชี้เป้าเนี่ยนะครับ นะในราศีจักรเนี่ยอาทิตย์อยู่กับพฤหัสก็แสดงว่ามันเป็นหลักร้อยอาทิตย์หลักร้อยจันทร์หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยดังนั้นแล้วพออาทิตย์ชี้เป้าเลขห้า ห้าเป็นเกษตรห้าขับยังไงยังไงนะมันก็มีกำลังเนี่ยนะก็คือมาแน่นอนละห้าแล้วเจ็ดที่มันมาเนี่ยเพราะจันทร์ชี้เป้านะครับจันทร์มันเลยทำให้เจ็ดมันมีบทบาทขึ้นมา นะแล้วก็ข้อห้าเนี่ยเจ็ดเนี่ยมันเป็นทนังในสัตตเลขด้วย นะแล้วเมื่อมันมีหลายข้อเนี่ยนะครับส่งเสริมนะให้ดาวตัวนั้นเด่นขึ้นมาเนี่ยนะครับก็แสดงว่าดาวนั้นน่ะถึงแม้จะขับเข้านวางแล้วไม่มีกำลังยังไงยังไงมันก็ต้องมีบทบาทนะครับ นะ อ่าเลขวิ่งก็มีเลขเจ็ดใช่ไหมแล้วเลขเก้าที่มันมันมาได้เนี่ยเพราะว่าเก้าเนี่ยมันอยู่ในแกนราศีนะครับเก้ามันออยู่กับดาวราหูในนวางจักร เมื่อแปดกับเก้านะมันมีองศาเท่ากันปุ๊บขับเข้าไปในนวางจักรแล้วแปดมันอยู่กับเก้าที่ราศีมังกรก็เท่ากับราหูเต็มตัว พอราหูเต็มตัวหางมันก็เลยมีบทบาทนั้นแปดมันอยู่กับเก้า เก้าก็เลยมานะครับเพราะเก้าอยู่ในแกนราศี นะอยู่กับราหูเท่ากับราหูเต็มตัวนี่ก็คือบทวิเคราะห์ที่ว่าเป็นบทเรียนนะเป็นสถิตินะให้เราเนี่ยเอาไปใช้ในงวดต่อไปเช่นงวดวันที่หนึ่งเมษมีนาคมนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยผมก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ จะให้วิเคราะห์ไปเลยไหมนะหรือว่าจะฟังเก้าขั้นตอนไปก่อนนะครับ นะฟังเก้าขั้นตอนก่อนแล้วค่อยวิเคราะห์แล้วกันนะ อ่าก็ขอให้ท่านผู้ชมอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ ฟังเก้าขั้นตอน เก้าขั้นตอนเป็นบันไดสู่นะความร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ นะหวยงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิ้นสุดการเวลาออกรางวัลก็คือประมาณบ่ายสี่โมงเย็นก็ยังอยู่ที่ท่าน้ำนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ กฎข้อที่หนึ่งนะครับหวยออกวันอังคารมีเลขสามอ่านะ มีสามนะจำไว้นะครับ จดเอาไว้เลยก็ได้นะครับหากระดาษมาจดไว้ ข้อหนึ่งบอกว่าหวยออกวันอังคารมีเลขสาม สามนี่มีบทบาทแน่นอนผมบอกได้เลยครับ ข้อสองหวยออกวันอังคารต้นเดือน มีเลขให้เลือกคือมีสองมีสามมีเจ็ดนะครับมีสามอีกแล้วนะครับแล้วก็มีเจ็ดอีกแล้วนะครับ ข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองมีเลขศูนย์ ห้าและสามให้เลือกนะครับศูนย์ ห้า สามนี่ก็สวยนะอ่า ข้อสี่หวยออกวันอังคารนะหลักร้อยมีสอง ห้าหลักสิบมีสาม ศูนย์ ห้าหลักหน่วยมีศูนย์กับมีเก้านะครับแต่น่าจะมีศูนย์มากกว่านะครับ ทำไมถึงไม่เอาเก้าก็เพราะว่าเก้าเนี่ยบอกขับเข้านวางแล้วเนี่ยมันเดินเลยออกไปนิดหนึ่งก็เลยทำให้มันไม่อยู่ในแกนราศี นะครับ นะราหูมันไม่เต็มตัวแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ เกตไม่น่าจะมานะ แล้วก็หวยออกเดือนมีนาคมเนี่ยมีสามมีแปดมีศูนย์ซึ่งอันนี้นี่นะครับมันเอะใจผมมากเลยนะครับมันเอะใจผมตรงที่ว่า หวยออกเดือนกุมภาพันธ์นะต้นเดือนกลางเดือนมีสามแปดศูนย์ นะ มีวันที่ สิบเจ็ดมีนานั่นเองที่หวยออกล่าช้าไปหนึ่งวันเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีสี่เจ็ดหนึ่งเข้ามาแทรกนะในไอ้ข้อสามอ่ะนะอ่านะครับ มันขัดแย้งกันกันก็ข้อคือกับข้อห้าเพราะข้อห้าบอกหวยออกเดือนกุมภาพันธ์ต้องมีสามแปดศูนย์แต่ข้อสามเลขวิ่งเนี่ย พอมันล่าช้าไปหนึ่งวันเนี่ย มันเลยมีสี่เจ็ดหนึ่งเข้ามานั้นแล้วเราก็เลยชอบสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งที่เราซื้อกันแล้วก็ไม่ถูกนะฮะแล้วแสดงว่าเราโดนหลอก <laughs> นะทีนี้ที่บอกว่าข้อห้าเนี่ยมันแปลกก็ตรงที่ว่า ข้อห้าหวยออกเดือนมีนาแล้วนะไม่ใช่กุมภานะมันก็ยังสามแปดศูนย์เหมือนกันก็แสดงว่าสามสวย แปดมันอยู่ราศีมังกรอยู่ในแกนราศีมันก็เป็นมหาจักรก็ถือว่า สามแปดศูนย์เนี่ยงวดนี้เนี่ยนะครับ มันจะมาอีกเหมือนกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับนะแต่สามแปดศูนย์มาอีกแล้วนะอ่านะครับ เขาก็บอกว่า ข้อหกตารางเลขล็อก ถ้ามันเด่นอะไรเนี่ยนะ มันจะควรมาตัวไหนก็คือผมบอกแล้วว่าหวยออกวันอังคารสามเด่น พอสามเด่นเนี่ยนะครับเลขล็อกมันบอกว่า หวยออกวันอังคารถ้าสามเด่นมันจะมี สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามแปด สามเจ็ด สามศูนย์อ่านะอันนี้ก็เอาไปเลือกนะครับ แสดงว่าสามสวยแน่นอนนะ สามมาหนึ่งตัวแน่ๆเลยเหมือนข่าวที่แล้วที่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่บอกว่าห้าสวยนะห้าเลยมาตัวหนึ่งคราวนี้สามสวยสามต้องมาตัวหนึ่งแน่ๆนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับสัตตเลขนะหวยออกวันอังคารเนี่ยมีห้าเป็นธนัง นะมีหนึ่งเป็นโภคา ผมก็ไม่แน่ใจนะคราวนี้จะห้ามาอีกหรือเปล่านะครับนะแล้วหนึ่งจะมาอีกหรือเปล่านะครับเราก็ไม่แน่ใจนะ ทักษามหารูปนะครับบนหัวทักษามหารูปเนี่ยนะครับก็คือมีสามกับห้า นะอ่ามีสามกับห้าที่บางคนชอบว่าบนหัวมันมีอะไร นะที่มันโผล่ขึ้นมา ผิดปกตินะครับปกติเนี่ยในแต่ละช่องมันจะมีแค่ดาวเดียวคราวนี้มันมีสามกับห้า นั้นสามกับห้าก็ไม่น่าจะทิ้งนะครับ นะก็เท่ากับหนึ่งเป็นเดชนะหนึ่งเป็นตัวชี้เป้านะหลักร้อยนะหกเป็นสีหกก็เป็นลักทวารสังสะนะครับ เจ็ดเป็นกาลีปีเออคราวที่ออกสิบเจ็ดกุมภาพันธ์น่ะ เจ็ดเนี่ยนะครับเป็นทั้งกาลีวันและกาลีปีด้วยและจันทร์ชี้เป้าเนี่ยตรงที่ว่ามันมีหลายปัจจัยมาชี้เป้า มาเป็นตัวส่งเสริมนะมันเป็นตัวที่จะมาวิเคราะห์ลงไปว่าเออมันมีตั้งหลายตัวนะชี้เป้านะมันก็ควรจะออกมาแบบนั้น ซึ่งเราก็คิดเยอะเกินไปบางทีเราชอบอะไรเราก็ไป concentrate อยู่กับตัวนั้นก็เลยทำให้หลงทางนะครับแต่ก็มีหลายคนถูกนะครับมีหลายคนถูกครับ และห้าเจ็ดเนี่ยนะเจ้ามือก็อั้นไปเรียบร้อยแล้วด้วยเขาก็ไม่รับด้วยซื้อใหม่ก็มีประโยชน์นะครับ ดวงไทยนะครับก็บอกว่าดวงไทยเนี่ย ลัคนาเวลาหวยออกนะ มันย้ายมาที่กรกฎเรียบร้อยแล้วสิบองศาราชาฤกษ์ ลัคนาอยู่ราศีกรกฎเกาะนวางสุขตียางอังคารตนุรักษ์เป็นดาวจันทร์นะจันทร์เนี่ยเป็นตนุรักษ์ จันทร์ไปกอดอะไรมันจะชี้เป้าตัวนั้นนะครับมันจะชี้เป้าตัวนั้นนะแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับวันที่หนึ่งมีนากันว่านะมันนะควรจะมีตัวไหนมากันแน่หนึ่งชี้หลักร้อย สองชี้หลักหน่วยหลักสิบนะแล้วคราวนี้ไอ้สองเนี่ยมันเป็นตนุรักษ์ด้วยนะนั้นแล้วเนี่ยจันชี้เป้าตัวไหนจันตัวนั้นตัวนั้นต้องมานะครับ นะ ก็เท่ากับว่าจันเนี่ยไปอยู่ที่ราศีกันเป็นโคตรนวางเป็นราชาโชคนะครับแล้วก็ตียางก็ยังอยู่ราศีกันนะครับเท่ากับเป็นโคตรนวาง นะจันเป็นโคตรนวางนะ แล้วก็ลัคทวารสังสะเป็นดาวศุกร์ราศีพฤษภ ก็เป็นโคตรนวางนะครับ ก็สังเกตนะครับว่ามันจะมีสองกับเบอร์หกเนี่ยที่เป็นจุดเจ้าชะตาเนี่ยไปอยู่ราศีมังกรเนี่ยกอดเลขสามกับเลขเจ็ดเอาไว้แน่นเลยนะครับ แล้วแล้วทสมเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ราศีกรกฎด้วยนะครับแล้วก็ตียางราศีสิงห์อาทิตย์อยู่ราศีราราหูราศีกุมนะครับตียางพุธจันทร์อยู่ราศี กันกับ เป็นโคตรนวางเพราะว่าจันทร์เป็นตนุรักษ์เมื่อกี้อ่านไปแล้วนะ ดังนั้นแล้วเมื่อจบเก้าขั้นตอนแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับเราต้องทำงานละเอียดครับนะมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับนะพลาดขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำให้ลูกค้าเสียตังค์ได้ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าลา หวยไทยเนี่ยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยกินรวบนะครับมันจะกินแบ่งเนี่ยนะ มันมีปัจจัยที่เข้ามาทำให้ตัวเลขมันเพี้ยนไปเพี้ยนมาเยอะมากเลยอย่างที่ผมบอกมันไม่เหมือนกับหวยที่ในห้องหวยของผมนะครับ หวยในห้องหวยเนี่ยนะครับมันมีหวยตั้งสามสิบกว่าหวยให้แทง ผมให้ในนี่นะทุกเก้าโมงเช้านี่นะคุณเชื่อไหมว่าสมาชิกเนี่ยนะมีเป็นพันกว่าคนเนี่ยนะครับ ได้ค่ากับข้าวทุกวันนะครับโดยที่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งวิเคราะห์อะไรเลยผมให้ตัวเลขกลางๆไปเลยเนี่ยมันออกทั้งวันนะครับ ไม่มีซับซ้อนไม่มีซ่อนเงื่อนอะไรทั้งนั้นไม่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมันใช้ดิจิตอลปั่นตึ๊บออกเลยตัวเลขที่ให้ไปก็ตามนั้นเลยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มี <laughs> ไม่มีนอกมีในไม่มีคำที่ว่าผวนไปผวนมานะครับไม่มีตัวแทรกแซง แม่นมากนะครับแม่นมากทุกคนได้ตังค์หมดนะครับตอนนี้ห้องหวย happy กันหมดทุกคนนะครับ นะทีนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หวยงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยออกวันอังคารแรมสิบสามค่ำเดือนสามนะฮะโอ้มีสามสามสามนะอ่าปีฉลูเนี่ยนะอ่าปีฉลูนะครับ ลัคนาเวลาหวยออกมันอยู่กรกฎละแสดงว่าจันทร์เนี่ยที่บอกเป็นตัวชี้เป้าเนี่ยนะครับจันทร์เนี่ยกับศุกร์ที่เป็นลัคทวารสังสะเนี่ยมันเป็นชี้เป้าที่เลขเจ็ดเลขสามเลขสี่ นั้นราศีมังกรมีดาวตั้งหกตัวก็คือมีสอง เจ็ด สี่ หก สามพลูโตอยู่ในนั้น แล้วแปดเนี่ยนะก็ เป็นลาภะของลัคนาเวลาหวยออก ห้าเป็นกระดุมพระของลัคนาเวลาหวยออกนะนั้นแล้ว นะ ก็เลยวิเคราะห์ออกมาได้ประมาณ สี่ห้า ข้อดังนี้ นะเขาบอกว่า ลัคทวารสังสะเป็นเลขหกนะ ไปอยู่กับจันทร์ตนุลักษ์นะของลัคนาเวลาหวยออกอยู่ที่มังกรนั้นจันทร์ชี้เป้าศุกร์ก็ชี้เป้า นะว่าเจ็ดกับสามเนี่ยนะมีสิทธิ์มาสูงมากเลยเพราะว่าอะไรเจ็ดอยู่ราศีมังกรเป็นเกษตร อังคารอยู่ที่ยกขึ้นมาแล้วอังคารจากราศีธนูเนี่ยมันยกขึ้นไปอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยเป็นมหาอุด นะหวยออกวันอังคารด้วยเพราะนั้นแล้วเนี่ยสามสวยเจ็ดสวยเพราะทั้งสองทั้งหกที่เป็นจุดเจ้าชะตานั้นชี้เป้าว่า เจ็ดสวยสามสวย แล้วสี่เนี่ยมันมาอยู่กับเขาด้วยเนี่ย สี่เนี่ยก็สวยนะครับสี่ก็สวยลองดูแล้วกันนะ สองกับหกชี้เป้าสามเจ็ดสี่เอาอย่างนี้ก่อนนะครับชี้เป้าสาม เจ็ด สี่แล้วมันตั้งฉากกับอะไร ตั้งฉากกับเบอร์ศูนย์กับเบอร์เก้านะที่ราศีเมษนะครับมีเมริเดียนเนี่ยอยู่ด้วยนะครับก็เท่ากับว่าจุดเจ้าชะตาชี้เป้าทั้งหมด นะ ห้าตัวก็คือ นะ สองกับหกชี้เป้าเจ็ด สาม สี่ เมริเดียนชี้เป้าศูนย์กับเก้าซึ่งเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าอ่ากฎข้อที่ห้านะครับ หลักหน่วยมีศูนย์กับมีเก้าอ่านะขนาดนั้นนะครับก็จดเอาไว้ก่อนนะว่า เรา คัดออกมาแล้วมีเจ็ดมีสามมีสี่มีศูนย์มีเก้าแล้วก็มีห้า กับมีแปดนะครับมีเจ็ดมีสามมีสี่มีศูนย์มีเก้าแล้วมีห้ามีแปดนี่คือตัวที่เรามองแบบภาพรวมไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะสโคปลงไปให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ นะ ลัคนาเวลาหวยออกอยู่บ้านเบอร์สองราศีกรกฎนะครับ อ่า สามหกอยู่แกนราศีมังกรเป็นโคตรนวางร่วมพลูโต นะ นั้นแล้วสามเนี่ยมันมีกำลังเป็นมหาอุดหกเนี่ยมันเป็นลัคทวารสังสะมันชี้เป้าเลขสาม สามสวยแน่นอนเพราะสามเป็นวันหวยออกด้วยนั้นแล้วนี่นะ ยกขึ้นมาไว้ตัวหนึ่งก่อนเลยสาม หนึ่งตัวแน่นอนฟันธง สามมาแล้วแน่นอนหนึ่งตัวฟันธงนะ ราศีจักรเนี่ยจันทร์เป็นตนุลักษ์ศุกร์เป็นลักทวารสังสะเกาะสาม นะเกาะเจ็ดเกาะสี่นะแล้วก็เกาะพลูโตนะอ่านั่นแล้วนี่นะเจ็ดเป็นเกษตรสามเป็นมหาอุดสองตัวเนี่ยมีสามมีเจ็ด สวย นะสวยแน่นอนนะสวยแน่นอน ทำไมเจ็ดสวยเจ็ดเนี่ยนะครับ ขับเข้านวางจักรแล้วเจ็ดอยู่บ้านราศีสิงห์พระอาทิตย์ให้แสง เมื่อพระอาทิตย์ให้แสงนะครับก็แสดงว่า เจ็ด เป็นตัวที่สองต่อจากเลขสามว่ามีสิทธิ์มาแน่นอนนะครับ ในนวางจักรจันทร์เป็นตัวชี้เป้าใช่ไหมพอจันทร์เป็นตัวชี้เป้าเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าจันทร์มันกอดศูนย์อยู่พอจันทร์มันกอดศูนย์อยู่ก็แสดงว่า มันมีสามมีเจ็ดมีศูนย์นั้นแล้ว อันนี้ตั้งเป็นธงขึ้นมาก่อนก็คือสามมาเจ็ดมาเอาศูนย์ผสมเป็นสามเจ็ดศูนย์ได้นะครับสามเจ็ดศูนย์ได้ สี่อยู่กับเมริเดียนเมื่อสี่อยู่กับเมริเดียนเนี่ยนะครับพอสี่อยู่กับเมริเดียนเนี่ยนะมันก็อาจจะเป็นสี่เจ็ดศูนย์ก็ได้ สามเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับ นะเอาลองดูลองดูนะครับ แน่ๆที่แน่ๆเลยก็คือเอาแน่ๆแล้วแหละถ้าเราไม่โลภมากเอาสามตัวนะซึ่งมันจะยิ่งยากขึ้นไปใหญ่เลยนี่นะเอาแค่สองตัวเนี่ยก็คือฟันธงแน่ๆแล้วมีสามมีเจ็ดนะครับมีสามมีเจ็ดแน่นอนนะเพราะสามตรงกับวันหวยออกสามเป็นมหาอุดสามเป็นโคตรนวาง ข้อสอง สามตรงกับข้อสองในบันไดเก้าขั้นแห่งความร่ำรวย ก็คือ ข้อสามมันให้วันนั้นนะมันให้สอง สาม เจ็ดนะครับก็มีสามมีเจ็ดใช่ไหมอ่า แล้วเลขสามตรงกับข้อสามนะก็คือมีศูนย์ ห้า สามให้เลือก แล้วสามเนี่ยตรงกับข้อห้ามันให้ สาม แปด ศูนย์ให้เลือกนะครับดังนั้นแล้วผมถึงบอกว่า มีสามมีเจ็ดแล้วก็ตัวกันเนี่ยนะครับตัวกันก็คืออ่าสี่กับศูนย์ ห้ากับแปดนะครับเอามาผสมกันคือเอาสาม เจ็ดตั้งเป็นธงไว้ นะแล้วก็เอาสี่ ศูนย์มาจับหรือเอาห้า แปดมาจับ สลับไปสลับมาได้นะครับ ดังนั้นแล้ว ที่แน่ใจถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือมีสามมีเจ็ดละมีสามมีเจ็ดแน่ๆ แต่ว่าไอ้สี่ ศูนย์ ห้า แปดเนี่ยมันจะเข้ามาผสมหรือเปล่าเราไม่ทราบนะครับก็ต้องวัดใจกันดูอีกทีหนึ่งก็ต้องรอโค้งสุดท้ายใกล้ๆกับเวลาหวยออกแล้วเนี่ยนะครับเราค่อยมานะ สรุปตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเก็บไว้ก่อนนะครับเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะได้สี่เจ็ด นะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ได้นะครับส สามแปดแปดสามได้นะครับ นะซื้อสามเจ็ดสามแปดนะอ่าเงี้ยได้สี่เจ็ดเงี้ยนะได้นะลองดูลองดูลองดูนะครับลองดูเพราะว่าเจ็ดสวยสามสวยแน่ๆอยู่แล้วนะเออแล้วมันจะเป็นสี่เจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์หรือเปล่าเราไม่รู้นะลองซื้อดูนะครับนะก็เท่ากับว่าเราก็พยายามที่จะนะติดตามนะครับนะการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวกับเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทำงานมาประมาณสองปีเต็มเนี่ยนะครับโดนหลอกไปหลายรอบนะครับหมดตังค์ไปตั้งเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับนะถ้าเราไม่เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่โลภมากนะครับ วิ่งตัวเดียวก็ได้ตังค์แล้วนะครับวิ่งตัวเดียวได้ตังค์แล้วหรือว่าคราวนี้นี่นะผมแน่นใจมั่นใจขึ้นมาถึงสองตัวก็คือมีสามมีเจ็ดแน่นอน นะครับมีสามมีเจ็ดแน่นอนก็เอาสามกับเอาเจ็ดเนี่ยนะครับมาเล่นนะ นะเอาสี่เอาเจ็ดเอาสามเอาเจ็ดเอาสามเอาแปดมาเล่นนะครับนะแล้วเอาศูนย์ผสมก็ได้นะครับ ก็ถือว่า จบการทำนายนะครับนะของหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมีนานะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับส่วนคนที่ต้องการทำดวงพิเศษสงครามต้องการตรวจเช็คดวงชะตาดูดวงนะครับนะหรือว่าจะซื้อนะเทพแห่งการพนันโกจีจ่อนะเอาไปช่วยนะให้เป็นตัวช่วยในการที่จะซื้อหวยนะครับหรือจะต่อเงินต่อทองต่อยอดสมบัติออกไปไม่จบสิ้นก็คือต่อเงินต่อทองนะครับกับแบงก์เงินล้านยังมีอยู่นะครับ ยังไม่หมดยังมีอยู่ยังมีให้ท่านเช่าแล้วก็ข้างหลังผมเนี่ยนะเทียนชัยมหาเกตเนี่ยนะครับ เวลาท่านสวดมนต์นี่ให้เทวดารักเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะจุดเทียนชัยมหามงคลอันนี้ได้นะครับก็ถือว่า เรามีวัตถุมงคลนะครับเยอะแยะไปหมดนะกล่าวไม่จบนะมีทั้ง หอยสังด้วยนะครับนะเวลาที่เราจะทำพิธีมงคลใดๆนี่ครับล้างเสนียดจันไรหรือต้องการที่จะ ทำมงคลพิธีมงคลสมรสหรือมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเอาน้ำมนต์จากวัดต่างๆเนี่ยเทลงไปในท้องหอยสังแล้วก็ลดฝ่ามือนะครับหรือเอามาลูบหน้าเนี่ยนะครับก็ล้างสิ่งอัปมงคลนะต่างๆอัปมงคลต่างๆเอาไปได้ทำให้โชคดีมีสุขนะครับ ก็ติดต่อผมนะครับนะแอดไลน์มานะครับก็คือศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้านะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้าเป็น ไอ ดี ไลน์ครับแล้วก็จะดึงเข้าห้องหวยก็ได้จะมาดูดวงก็ได้ทำดวงพิเศษสงครามก็ได้แล้วแต่นะครับคุยกันได้ตลอดครับผมมีคนรับสายเองไม่มีแอดมินนะครับนะนะทุกคนตอนนี้แฮปปี้มากมีความสุขมากในห้องหวยนะครับได้ค่ากับข้าวทุกวันนะครับวันนี้โชคดีนะครับสวัสดีครับ